สวัสดีทุกท่านค่ะ แนวทางของฮานอยพิเศษนะคะ งวดประจำวันที่ 17 เมษายน ในรอบของวันที่ 16 นะคะ ที่เพิ่งออกผลวันนี้ มีโพสต์ผลรางวัลไว้ที่หน้าช่องชุมชนของช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเวลาคลิกเข้าไปดู ผลของวันนี้ตัวเลขบนนะคะ ออกเป็น 5 2 4 3 3 นะคะ แล้วก็ตัวล่างเป็น 6 1 9 8 2 ก็หมายความว่าตัว 4 ตัว3 ตัวบนคือ 4 3 3 2 ตัวบนคือ 3 3 2 ตัวล่างคือ 8 2 นะคะ ในรอบของวันที่ 16 ตัวเลขย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวเป็นชุดด้านบนนะคะ เป็นกระดาษแผ่นเดียวกันแต่เป็นด้านบน ชุดนี้ ที่ลงให้เป็นคลิปของเมื่อวานนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของวันนี้ จากผลที่ออก มาดูตัวเลขบนก่อนนะคะ ออก 4 3 3 ตัวเลขบนที่เราคำนวณก็คือจะเป็น 9 กับ 3 ที่เป็นเลขเด่นนะคะ รอบนี้ 9 ไม่มาแต่ 3 มา เราเคยแจ้งไว้หลายครั้งแล้ว ถ้าเกิดใครที่เคยติดตามเป็นแฟนคลับของช่องนะคะ เราจะบอกว่าถ้างวดไหนที่เป็นเลขเบิ้ล เลขหาม อันนั้นเรายอมแพ้ เพราะว่า ตัวเลขของเราเป็นเลขคำนวณนะคะ แล้วก็การจับชุด จะไม่สามารถจับเบิ้ลได้น้อยครั้งที่จะจับเบิ้ลนะคะ ซึ่งความเสี่ยงมันสูง เราก็เลยเลี่ยงที่จะจับเลขเบิ้ลให้นะคะ อย่างรอบนี้เป็น 3 3 เพราะฉะนั้นตัวเลข 2 ตัว เด่น 3 เนี่ย เรามีแต่ 3 4 3 5 3 8 9 3 ไม่มี 3 3 นะคะ แต่ตำแหน่ง 3 ที่มาหลัก 10 กับหลักหน่วย อันนี้ตรงนะคะ ส่วนหลักร้อย เราให้หลักร้อยมี 7 4 5 3 นะคะ ก็มี 4 หลักร้อย แถมชุดนี้ 4 3 8 8 เนี่ยมันไม่ใช่ 3 เนาะ จะได้เป็น 4 3 3 ก็จะเป็นเลขตรงของชุด 3 ตัวนะคะ ตรงเป๊ะเลย อันนี้มันผิดที่เลขนี้เลขเดียวนะ ไม่คาดคิดมันจะมาเลขเบิ้ล ส่วนเลขของหลัก ตัวล่างนะคะ ก็ให้เป็นเด่น 8 กับ 4 ตัวเลขที่มาคือ 82 ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้ตัวตรงนะคะ แล้วแถมเป็นชุดเน้นด้วยนะคะ ก็ใครที่ติดตามก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ตัวนี้มันเข้าแล้วเป็นตัวตรงไม่ต้องกลับเลยนะคะ 82 ส่วนของวันนี้ มาสรุปกันนะคะ คิดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ชุดด้านบนนะคะ เป็นของเมื่อวานเป็นของวันนี้ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นของพรุ่งนี้นะคะ ตัวเลข บนนะคะ เอาบนก่อนเหมือนเดิม เอาบนก่อนนะคะก็จะได้ตัวเลข ที่คำนวณแล้วมี1กับ2แล้วก็ชุด2ตัวนะคะ2ตัวบนก็จะมี1 2 1 5 1 6นะคะแล้วก็7 2มี7 5 7 6 2 5แล้วก็2 6นะคะจะเห็นว่ามี2 6ติดมามันจะมีงวด2งวดที่แล้วนะคะ7 6เดี๋ยวมาค่อยตัดกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าความน่าจะเป็นมันจะเป็นอะไรบ้าง3ตัว ต้องแจ้งก่อนคลิปนี้รอบนี้เราจะลงให้เป็น2ฮานอยนะคะจะมีฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยปกติ แต่ว่าจะเป็นปกติที่เป็นฮานอยทดแทนนะต้องแจ้งเดี๋ยวมาค่อยมาทำความเข้าใจกันใหม่ เพราะว่าอย่างวันนี้จริงๆตามที่หลายๆคนทราบมาก็คือฮานอยที่เราใช้อะค่ะ มันสั่นเนาะ ฮานอยที่เราใช้อะ ปกติเลยเนี่ยเขาแจ้งว่าวันที่16นะคะจะทำการออกรางวัลอีกครั้งต่อไปแต่ที่เราดูวันนี้ก็คือไม่ออกนะคะเราก็ได้สอบถามไปทางเว็บ ทางเพจที่เขาดูแลเรื่องนี้อยู่เขาก็บอกว่ามันจะเลื่อนเป็นวันที่22นะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขของฮานอยที่ลงปัจจุบันก็คือยังเป็นฮานอยพิเศษ ยังเป็นฮานอยพิเศษอยู่นะคะชุดพิเศษที่เรียกว่าฮานอยกาชาดแล้วก็ฮานอยที่เป็น ฮานอยทดแทนนะคะที่ตอนนี้หลายๆคนเขาเรียกฮานอยปกติกับฮานอย VIP นะคะเดี๋ยวเราค่อยมา ทำความเข้าใจกันใหม่ เดี๋ยวมันจะหลงตัวเลขเพราะว่านอยตอนนี้มี3นอยนะคะ เดี๋ยวจะงงเอ๊ะทำไมมันเดี๋ยวเผื่อวันที่22อ่ะไอ้ตัวนั้นมันกลับมาเราจะไม่รู้ว่ามันเป็นผลคำนวณของฮานอยอะไรกันแน่ อ่ะอันนี้ ครบแล้วสำหรับ ของวันที่17ผล ที่เราแจ้งก่อน ตัวเลขที่เราเอามาให้นะคะเป็นการคำนวณนะคะมีหลุดมีเข้าแต่เราก็กลัวว่าเพราะว่า ฮานอยเนี่ยวันที่15 16นะคะเราคำนวณเข้าติดกัน2วันซึ่งจากสถิติที่เคยคำนวณมาไม่เคยยาวนานถึง3วันนะคะเต็มที่คือติด2วันแล้วก็วันที่3เนี่ยมักจะหลุดแล้วก็อาจจะไม่หลุดวันหนึ่งแล้วก็เข้างวดต่อไปนะคะอันนี้ไม่ได้การันตีเพียงแต่ดูเป็นแนวทางก่อนนะก็คือกลัวเหมือนกันสูตรบางทีมันก็ต้องมีหลุดบ้างนะคะเราใช้สูตรในการคำนวณเนาะ มาดูที่ การตัดตัวเลขไอ้ที่แจ้งเนี่ยคือเรากลัวเรื่องของการทุ่มเทลงไปเยอะนะคะกลัวแบบนั้นมากกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นภาระนะคะช่วงนี้ก็ลำบากกันทุกคนเลย ก็เอาไว้เป็นพอเพลินๆดูสนุกสนานพอนะคะ มาดูฝั่งบน ฝั่งบนนี่ที่คำนวณแล้วมี1กับ2นะคะถ้าจะตัดอย่างรอบนี้เราก็จับชุดมาได้ที่8ชุด โดยมี1กับ2ถ้าจะตัดก็จะคือจะมีตัวที่มี1กับ2เป็นหลัก ก็จะเห็นว่ามี1 2 3 4 5 6ตัวนะคะชุดที่26เนี่ยถ้าใครจำได้ มันเคยออกไปแล้วนะคะชุดนี้เราจะไม่เน้นมากแต่ขีดไปแล้วสิ ไม่เน้นละกันนะคะตัวนี้เราไม่เน้น เป็นอันรู้กันนะคะถ้าใครดูจนจบแต่ตัวนี้คือไม่เน้นเพราะมันเพิ่งออกไปแล้วตัวตรงด้วย26คำนวณแล้วมันบังเอิญเจอมันเป็นโอกาสที่น้อยที่มันจะมาออกตัวเลขเดิมนะคะไม่ใช่ไม่มีแต่มันก็มีแต่น้อยมาก ก็จะมี12 15 16 72แล้วก็25นะคะใครที่อยากใช้ตัว75กับ76ด้วยเนี่ยก็ใช้ได้นะคะก็คำนวณมาเผื่อแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีโอกาสนะคะทุกตัวมีโอกาสมาได้หมด มาดูที่3ตัว3ตัวในรอบนี้นะคะโอกาสของหลักร้อยที่มีความน่าจะเป็นคือเลข8เลข2และเลข7นะคะถ้าเกิดใครมีเลขอื่นก็สามารถเอา3ตัวนี้ไปใส่ได้ หลักร้อยเนี่ยที่เราคำนวณให้มักจะค่อนข้างมาแม่นนะแต่จะผิดหลัก10กับหลักหน่วยนะคะสำหรับชุดบนนะ มาดูมี8 1 2 2 1 5 7 1 6 8 7 2 2 7 5แล้วก็2 7 6นะคะ ก็มาดูที่ตัวเลข อย่างที่มี1กับ2ก็มี8 1 2 2 7 5นะคะแล้วก็2 1 5ชุดนี้ อีกตัวหนึ่ง ก็จะมี4ตัวที่เป็น8 1 2 2 1 5 8 7 2แล้วก็2 7 5นะคะที่เป็นเลขเน้นของชุดบนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขล่าง เลขล่างในรอบนี้ที่คำนวณก็คือจะมี9 3กับ9นะคะจริงๆเรามีตัวแถมมาด้วยนะ ตัวกัน 65ตัวกันเนี่ยเผอิญมันจับแล้วมันลงล็อกพอดีนะคะแต่ว่าไม่ได้เน้นมาก นะคะส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่2แถวบน จากตัวเลขที่คำนวณจะมี3กับ9ก็มาดูตัวที่มันมี3กับ9นะคะ จะมีทั้งหมดในรอบนี้มี5ชุด3 4 6 3 3 9 9 4แล้วก็30นะคะส่วนตัวกันเนี่ยแล้วแต่ความชอบใครจะกันก็ได้ไม่กันก็ได้นะแต่เราเห็นว่ามันคำนวณแล้วมันติดมาเนาะรอบนี้จริงๆ2ตัวล่างเนี่ยเราคำนวณได้ทั้งหมด15ชุด ตัดแล้วอันนี้ตัดแล้วนะคะก็จะได้มาทั้งหมด8ตัวนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขเน้น อันนี้ต้องแจ้งย้ำอีกครั้งนะคะ สถิติมันเดินดี แต่มันก็มีวันหลุดนะคะ ต้องทำความเข้าใจด้วยอย่า ทุ่มเทกับมันมากนะคะ เอาพอเป็นแบบกรุบกริบเนาะ พอสนุกสนานพอนะคะ ถ้าเกิดใครจะเอาตัวเลขไปใช้นะ ก็แจ้งว่าเป็นในแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณเนาะ ไม่สามารถจะการันตีได้ว่า มันจะมาต่อเนื่องกันงวดที่3ไหม ก็กลัวเหมือนกันนะคะ เข้าติดกันมา2งวดแล้ว หรือรอบนี้มันอาจจะขยับไปเข้าบนก็ได้นะคะ เพราะปกติเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นเลขล่างที่เข้านะคะ หลายงวด ติดกันเนี่ยจะเป็นเลขล่าง ส่วนบนก็จะเฉียด อย่างงวดที่แล้วเนี่ย 438 นะคะ 433 มันไม่มา สำหรับฮานอยนะคะ ทำความเข้าใจกับฮานอยก่อน ฮานอยปัจจุบันที่เราลงปัจจุบันคือพิเศษ ตัวนี้นะคะที่ลงปัจจุบัน แล้วมันก็จะมีฮานอย ทดแทนนะคะ ที่เขาเรียกว่าฮานอยปกติ จริงๆมันไม่ปกติหรอก มันเป็นฮานอยทดแทน มันก็จะมีฮานอย VIP นะคะ 2 ชุดนี้ ที่ทราบเหมือนจะเป็น หุ้นประจำจังหวัดอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับฮานอยที่เราใช้กันอยู่ก่อนหน้าโควิดจะมานะคะ แต่หลายๆที่ตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดให้ใช้บริการแล้ว ก็คัดเอาตัวเลขไปได้ เดี๋ยวเราจะลงเป็น จะลองรอบนี้ก่อนนะคะ จะลงเป็นฮานอยปกติตัวนี้ให้นะคะ เพราะเท่าที่หาข้อมูลมาคือฮานอยตัว ก่อนหน้าโควิดยังไม่เปิดให้ใช้นะคะ ก็จะมีลง2ตัวนะคะ ใครที่จะลองดูก็เดี๋ยวลงให้ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วเวลา อันนี้มาประมาณ 17.00 ถึง 17.30 นะคะ อันนี้มาประมาณ 18.00 นะคะ ไล่ 2 ตัวนี้เขาจะมาในเว็บไซต์เดียวกัน แล้วก็จบที่ประมาณ 18.30 นะคะ สำหรับ ฮานอยปกติทดแทนนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ